วัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกันอีกแล้วนะคะกับเกม Snake Rivals จากช่อง Jume Awesome นะคะ ร่าเริงสนุกสนานเช่นเคยนะคะ เกมงูเกมหนอนที่เราชื่นชอบนะ เราต้องการใส่มงกุฎค่ะ ใส่มงกุฎ ตอนนี้ต้องผ่านตัวกระเปียกไปให้ก่อนนะก้อน ต้องผ่านตัวกระเปียกไปให้ได้ก่อนนะจ๊ะ ผ่านตัวดักแด้เนี่ย เออ โอ๊ยตาย เฮ้ย กะจะไปตัดหน้าเขาแหม เก่งมากเลยนะเรา อ่า โอเค ควิดออกไปค่ะ ฟริง โอ้โห เกมงูดูสิ ตัวอะไรเนี่ย เกมนี้ค่อยสบายตาหน่อยนะคะ ถาดสนามหญ้าเนี่ย โอ้โห อาหารพี่จุ๋ม อาหาร อาหาร โอ้โห ตัวใหญ่ตายแน่เลยพี่จุ๋มเอ้ย ไม่โลภมากเท่าไหร่นะคะพี่จุ๋ม อ๊อบ อืม กำลังอร่อยเลยค่ะคุณ ดูสิ หวานหย่อย หวานหย่อย หวานหวานจังเลย ชาร์จแบ็กเก็ต โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สนุกสนานเช่นเคยนะคะ บ๊ายบายไปก่อนนะ ขอบคุณที่ ซับสไครบ์ นะคะ กรี๊ดมากเลย แล้วก็ขอบคุณที่รับชมด้วยนะคะ บ๊ายบาย